กรุผี 3D ฤาษีหน้าเสือ สยบฤทธิ์สมิงดำ นายทิศชายหนุ่มวัยกลางคน ซึ่งเป็นลูกชายของลุงแดง ได้หายตัวไปอย่างลึกลับกลางป่าเมื่อหลายเดือนที่แล้ว แม้ว่าลุงแดงและชาวบ้านจะออกตามหาแทบทุกวัน แต่ก็ยังไม่พบตัว ทำให้เชื่อว่านายทิศคงจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ลุงแดงผู้เป็นพ่อยังมีความหวังและมีความเชื่อว่าลูกชายยังไม่เสียชีวิต เช่นเดียวกับนายจ้อยที่เป็นเพื่อนของนายทิศมาตั้งแต่เด็ก ก็ไม่เชื่อว่านายทิศจะเสียชีวิตแล้ว เขาอาจจะหลงป่าไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง จากการพูดคุยกันของลุงแดงและนายจ้อย ทำให้พวกเขาเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะออกตามหานายทิศอีกครั้ง ด้วยการเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม และไปในสถานที่ที่ยังไม่เคยไป วันนี้พวกเขาได้ออกตามหานายทิศตั้งแต่เช้า พอตกบ่ายก็เกิดฝนตกอย่างหนัก ทำให้ทั้งสองต้องเข้าไปหลบฝนในถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นถ้ำไม่ใหญ่มากนัก นายจ้อยได้นำกิ่งไม้มาก่อไฟเพื่อเพิ่มความอบอุ่น เพราะตอนนี้ลมฝนหนาวเย็นมาก เวลาผ่านไปจนตกค่ำ ฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดสักที มันกลับตกหนักขึ้นเรื่อยๆ นายจ้อยเงี่ยหูฟัง ก็ได้ยินเสียงเหมือนน้ำป่าทะลักลงมา เขากับลุงแดง จึงตัดสินใจอยู่ในถ้ำแห่งนี้ก่อน เพราะเกรงว่าถ้าออกไปอาจถูกน้ำป่าพัดเอาได้ ลุง ฉันว่าคืนนี้เราต้องนอนที่ถ้ำแล้วล่ะ เพราะนี่ก็ค่ำแล้วนะ อีกอย่างฝนมันตกไม่ยอมหยุดเลย ข้าก็ว่าอย่างนั้น ถ้าเราเดินทางกลับบ้านตอนนี้ มีหวังโดนน้ำป่าซัดแน่ๆ เมื่อเริ่มดึกมากขึ้น เสียงฝนก็ค่อยๆซาลงไป แต่ความหนาวเย็นกลับเพิ่มขึ้น ทำให้นายจ้อยต้องสุมฟืนอยู่บ่อยๆ พวกเขาไม่กล้านอนหลับอย่างเต็มตา เพราะแปลกที่แปลกทาง เกรงว่าอาจจะมีอันตรายจากสัตว์ป่าหรือสิ่งที่มองไม่เห็น ถ้าคนใดคนหนึ่งงีบหลับ จะต้องมีอีกคนเฝ้ายาม เมื่อฝนซาลงมากแล้วในช่วงดึกสงัด อยู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นบริเวณปากถ้ำ มันคล้ายกับเสือคำราม ต่างคนต่างตกใจ แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวัง เพราะเขาไม่ได้พกอาวุธเข้ามาในป่า แต่กองไฟที่ยังลุกโชน อาจทำให้เสือกลัวได้บ้าง ลุงแดงจึงบอกให้จ้อยสุมฟืนให้มากๆ ลุง ถ้าฟืนหมดแล้ว ไฟมันเกิดมอดขึ้นมา เราจะทำยังไงดี ก็ตัวใครตัวมันสิวะ วิ่งออกหลังถ้ำแล้วปีนต้นไม้สูงๆ พูดเป็นเล่นนะลุง มันมีอยู่สองทางว่าเอ็งจะสู้หรือหนี ถ้าสู้อาจตาย แต่ถ้าหนีโอกาสรอดก็มี ลุงแดงพูดทีเล่นทีจริงทำเอาจ้อยใจคอไม่ดี เพราะเสียงคำรามของเสือก็ดังเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนไฟก็เริ่มมอดลงเรื่อยๆ ลุงแดงกับจ้อยจึงตัดสินใจว่าจะออกไปหลังถ้ำ พวกเขารีบเดินออกไปโดยเร็ว แต่แล้วกลับมีบางอย่างมาขวางหน้าไว้ มันคือเสือดำตัวใหญ่ ดวงตาเป็นสีแดงประกาย เขี้ยวแหลมยาว พอมันอ้าปากร้องคำราม ก็มีแสงบางอย่างออกจากปากของมันด้วย ทำเอาทั้งสองแทบสติแตก ลุง มันโผล่ตรงนี้ได้ยังไงอะตะกี้เราได้ยินเสียงมันที่หน้าถ้ำไม่ใช่เหรอ นี่มันไม่น่าใช่เสือธรรมดาแล้วล่ะ แต่มันน่าจะเป็นเสือสมิงดำ ฮะ อะไรนะ เสือสมิงดำเหรอ แล้วมันจะกินเราไหมลุง เฮ้ย แล้วเอ็งจะรอให้มันกินไหมล่ะ หนีสิวะ ทั้งสองหันหลังกลับวิ่งออกมาบริเวณหน้าถ้ำ แต่ก็โชคไม่ดี เพราะเสือสมิงดำมาปรากฏตัวขวางทางไว้อีก ราวกับมันหายตัวได้ ทำให้จ้อยหวาดกลัวมาก ส่วนลุงแดงนั้นพอจะตั้งสติได้และนึกขึ้นได้ว่า เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดกันว่า ในป่าแห่งนี้มีฤาษีหน้าเสือคอยปกปักรักษาอยู่ เพราะมีคนเคยถูกงูเหลือมรัด แต่ปรากฏว่ามีฤาษีหน้าเสือมาช่วยชีวิตไว้ ลุงแดงจึงยกมือพนม อธิษฐานจิตว่า ถ้าท่านฤาษีหน้าเสือมีอยู่จริง ก็ขอความเมตตาให้ท่านช่วยเหลือเขาและนายจ้อยให้รอดปลอดภัย ขณะที่สมิงดำมันจ้องตาเขม็งกำลังจะกระโจนเข้าใส่ทั้งสอง เพราะความหิวกระหายในวิญญาณมนุษย์ เพื่อเพิ่มพละกำลังให้กับตัวของมันเอง อยู่ๆก็ปรากฏร่างของฤาษีหน้าเสือเข้ามาขวางไว้ราวกับปาฏิหาริย์ท่าทางของท่านดูน่าเกรงขามมาก ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่มีหัวเป็นเสือ หยุดสร้างกรรมเดี๋ยวนี้ เจ้าสมิงดำ เสียงอันก้องกังวานของฤาษีหน้าเสือทำให้สมิงดำเกรี้ยวกราด เพราะไม่พอใจที่ท่านมาขวางทาง มันร้องคำรามกึกก้อง ดูท่าทีว่าจะไม่ถอย ดวงตาแข็งกร้าว ราวกับว่าจะต้องสู้กับฤาษีหน้าเสือให้ได้ หากแต่ท่านก็ใช้ความเมตตากับสมิงดำ ด้วยการแผ่เมตตาและสั่งสอนต่างๆนานา เพื่อหวังว่าให้สมิงดำกลับใจ แต่มันกลับไม่ยอมรับ เพราะตอนนี้มันหิวกระหายอย่างหนัก ถ้ามันไม่กินมนุษย์ ตัวมันเองก็จะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้เช่นกัน มันจึงพร้อมสู้ เพียงเสี้ยววินาที สมิงดำมันพุ่งกระโจนเข้าใส่ฤาษีทันที ระหว่างนั้น ฤาษีหน้าเสือพนมมือร่ายคาถา เพื่อถอนมนต์อาคมออกจากตัวของสมิงดำอย่างรวดเร็ว อานุภาพแห่งมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ก่อเกิดอิทธิฤทธิ์เป็นรัศมีสีทอง ผลักร่างสมิงดำที่กระโจนเข้ามาให้ล้มลงกับพื้น พลังอาคมต่างๆที่สมิงดำมีอยู่ในตัว ก็ค่อยๆหายไป ทำให้มัน ไม่มีฤทธิเดชอีกต่อไป สมิงดำค่อยๆกลายร่างกลับมาเป็นมนุษย์ ซึ่งทำเอาลุงแดงกับนายจ้อยต้องตกตะลึง เพราะมันคือนายทิศลูกชายของลุงแดง ที่หายสาบสูญไปเป็นเวลาเกือบปี นั่นเองจริงๆหรือทิศ ฉันขอโทษจ้ะพ่อ ที่ฉันเกือบจะกินพ่อกับไอ้จ้อยไปแล้ว มนต์ดำที่ฉันเคยร่ำเรียนมามันย้อนเข้าตัว ฉันก็เลยต้องหลบหนีมาอยู่ในป่าเพราะไม่อยากทำร้ายใคร แต่สุดท้ายตัวฉันก็กลายเป็นเสือสมิงดำจนได้ โธ่ลูกเอ้ยน่าเวทนาจริงๆแล้วเอ็งใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง ฉันก็หากินเนื้อสัตว์บ้างคนบ้างเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อ ตอนที่ฉันเห็นพ่อกับไอ้จ้อยฉันจำพ่อได้จำเพื่อนได้ แต่เพราะอาคมมันครอบงำจิตใจไปแล้วทำให้ฉันไม่สามารถควบคุมมันได้เมื่อมันหิวโหยมันก็ต้องกิน ลุงแดงกับนายจ้อยร้องไห้หลั่งน้ำตา เพราะความเวทนาสงสาร เมื่อเห็นสภาพของนายทิศ ที่ต้องมาชดใช้กรรมเช่นนี้ ตัวเจ้าเองก็ยอมรับว่าเล่นคุณไสยมนต์ดำทำของต่ำใส่ผู้อื่นซึ่งเป็นกรรมหนักอยู่แล้ว บัดนี้ตัวเจ้าเองก็ได้ใช้กรรมแล้ว นายทิศเสียใจมากร้องไห้ฟูมฟายคลานเข้ามากราบเท้าลุงแดงผู้เป็นพ่อเพื่อขออโหสิกรรมกับสิ่งที่ได้ล่วงเกิน เกือบจะทำให้พ่อต้องเสียชีวิต ซึ่งจะเป็นบาปติดตัวเขาไปหลายภพหลายชาติ จากนั้นนายทิศก็คลานเข้าไปกราบพระฤาษีหน้าเสือ ขอบคุณในความเมตตาของท่านที่ช่วยถอนอาคมดำทั้งหมดออกจากร่างของเขา ทำให้เขาหยุดสร้างบาปกรรมกับผู้เป็นพ่อและเพื่อนได้สำเร็จ เมื่อนายทิศร่ำลาลุงแดงและนายจ้อยแล้ว ตัวเขาก็ขอตามพระฤาษีหน้าเสือไปอยู่ในถ้ำอันห่างไกล เพราะชีวิตของเขาต่อจากนี้จะเหลืออีกไม่มาก เขาอยากจะจากโลกใบนี้ไปด้วยลมหายใจสุดท้ายที่เป็นกุศลให้มากที่สุด ส่วนลุงแดงและนายจ้อย แม้จะรู้สึกเสียใจที่รู้ว่านายทิศต้องกลายเป็นสมิงดำก็ตาม แต่ก็ทำใจได้ เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยห้ามนายทิศไม่ให้เรียนไสยเวทมนต์ดำแล้ว แต่เขาก็ไม่ฟัง ก็คงจะเป็นเวรกรรมของนายทิศเองที่ต้องมาเป็นแบบนี้ ส่วนฤาษีหน้าเสือนั้น ลุงแดงได้เล่าให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟัง ซึ่งก็ยังไม่มีใครแน่ใจว่าจะใช่ปู่เจ้าสมิงพรายหรือไม่ หรือเป็นฤาษีหน้าเสือตนอื่น แต่ถึงอย่างไร ท่านก็มาคุ้มครองปกป้องผู้คนที่เข้าไปในป่า หากพื้นที่ตรงนั้นอยู่ในการดูแลของท่าน ท่านก็จะช่วยเหลือได้ ทำให้ฤาษีหน้าเสือเป็นที่เคารพศรัทธาของคนในหมู่บ้านมาอย่างยาวนาน แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า ปู่ฤาษีหน้าเสือนั้นมีจริง หากคุณเข้าป่าแล้วเจอภัย ลองอธิษฐานขอให้องค์ปู่ฤาษีช่วยเหลือดู ไม่แน่ ป่าแถวบ้านคุณ อาจจะมีสมิงดำอยู่ ก็เป็นได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ